ถ่ายไปแล้ว โอ้ยมันหยุด หยุดมันหยุดมันหยุดมันหยุด หยุดต้นเดือนเงินเต็มกระเป๋า ฮัลโหลมาแล้วหนึ่งคนสวัสดีครับ แล้วหนึ่งคนแต่ YouTube บอกว่าศูนย์ สวัสดีครับ ใคร กุ้งสวัสดีครับกุ้ง โอเคนะกุ้งหยุดยาวเปล่า พี่ก็หยุด4 วันนะแต่พี่ก็รับเวรไป2 วันนะครับ ก็หาเงินเนาะ <laughs> รับเวรเขาไป2 วันนะฮะก็ได้สรุปว่าพี่ได้หยุดวันเว้นวันพรุ่งนี้ได้หยุดวันอังคารวันอาทิตย์มาอยู่เวร แล้วก็ วันจันทร์ได้หยุดวันอังคารมาอยู่เวรได้หยุด2 วัน นะครับ หยุด5 วันเลยเหรอ โอ้ยสุดยอด ทำอะไรมีแผนทำอะไรไปเที่ยวไหนครับ โอเค พรุ่งนี้หยุดพี่ว่าจะไปเที่ยวดูของเล่น นะอาจจะจัดบ้างเล็กน้อยไม่เยอะนะฮะ เพราะพี่ว่าเดือนนี้พี่ซื้อไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับ ไม่รู้ครับ แล้วแต่นะไปดูของเล่นก็ดีนะที่ห้างเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นของที่พี่สั่งมานะครับ จากใครมาอ่านกันดิ นะครับ ลายมือเขาสวยนะแต่อ่านยาก นะครับอะไร ผิด ขออภัยนะครับอ่านไม่ออกจริงๆลายมือสวยแต่อ่านยาก นะครับประมาณนี้นะมาจาก เขตปทุม <laughs> กรุงเทพปทุมวันหรือเปล่า ลายมือเขาดูดีนะแต่อ่านยากมากเลยมันติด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 กันนะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคนะมาวิจารณ์ลายมือเขาทำไมวะเนี่ยโอเคนะครับก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวส่งให้คนขายดูด้วย นะครับขายมาในราคา950รวมส่งมาประมาณนั้นแหละ แล้วมาดูว่าคืออะไรนะครับส่งมาวันเดียวก็ถึงละ EMS ด้วย นะครับเขาลงขายอยู่ใน กลุ่มหลายกลุ่มเลยนะแต่น่าจะเจอที่กลุ่มซื้อขายสินค้า Hasbro นะฮะ Hasbro นะครับ ใครว่าไงโอเค รีวิว สัตว์ประหลาดอุลตร้า แมน ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีตัวใหม่เลยครับ ไปดูเก่าๆแล้วกันนะ พิมพ์ไปได้ สัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนนะดูกบหมดหรือยังอ่ะที่พี่รีวิวไว้เนี่ย นะครับก็ ไม่ใช่ว่าต้องรีวิวตามใจชอบไม่ได้นะ ครับ ต้องตามใจพี่นะ ก็รับไว้พิจารณาถ้ามีของก็จะมารีวิวนะสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนแต่ตอนนี้ไม่มีของเลย ไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวขอกรีดใกล้ๆนะกรีดยากว่ะ ดูคลิปเก่าๆไว้ก่อนนะฮะในช่องนี้ไปหาดูเอาเยอะแยะ เป็นอย่างเหมือนกันนะเนี่ย ส่งมาวันเดียวถึงเลยนะครับถือว่าเร็วอยู่นะครับ โอเคครับก็มาตรฐานของคนไทยนะพี่ชอบมากเลย เคยซื้อสองของจากเว็บนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Amazon eBay แล้วก็เคยสั่งนะ มันไม่ห่ออะไรเลยแต่คนไทยเราเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะห่อบับเบิ้ลครับ ชอบ คลิปนี้ยังไม่ได้รีวิวนะก็เดี๋ยวมาโชว์กันก่อน นะครับ ว่าไงมีไม้ครับมีไม้อะไรครับ โอเค ออกมาดีเนาะดี แต่ว่าคนเนี้ยเขาขายเพราะว่าเขาเก็บเป็นลายของ Marvel ที่เป็นหนังนะครับ movie นะ เขาก็โชว์ของเขาให้พี่ดูว่าเขาเก็บสายนั้นประมาณนี้เขาคงไม่เก็บ <laughs> เขาบอกเขาปิดดีกว่านะฮะซึ่งถ้าเขาเก็บคงจะยาวไง เขาเลยบอกปิดดีกว่าไม่เอาดีกว่า เขาก็เลยขายมา พี่ก็อยากได้ตัวเนี้ยโอเคพี่ฉีกบับเบิ้ลไปแล้วกันนะ ว่ากรีดไปโดนกล่อง ฉีกไปเลยแล้วกันนะฮะ เออ ไปแล้ว เคยกรีดอะไรแบบเนี้ยแล้วปรากฏว่าพี่กรีดกล่องเป็นรอยเลยอ่ะพี่เซ็งมากเลย ตกลงพี่ไม่สนใจหรอกบับเบิ้ล เยอะแยะ แต่เขาห่อมาดีนะห่อมาสวยมากเลย ห่อมาแบบ พี่ก็ขายเป็นไงนะของออนไลน์แต่ตอนนี้พี่ไม่ค่อยได้ขาย พี่ไม่ห่อปานนี่ขนาดนี้หรอกพี่ห่อแม่งลวกๆ แต่ถือว่าปลอดภัยนะห่อไม่สวยก็เถอะที่พี่ขายไป นะครับก็ใครขายของให้พี่พี่บอกไว้แล้วนะพี่ทำคลิปลง YouTube หมดนะฮะ ใครทำไม่ดีก็ระวังนะ <laughs> ใครห่อใครส่งมาไม่ดีระวังนะจะเอาคลิปนี้ไปประจาน นะครับอันนี้ถือว่าดีอยู่ ครับ อุ้ยหลายชั้นหลายซับหลายซ้อน ยังไม่ถึงของมันอีก <laughs> กี่ชั้นเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย นะครับเดี๋ยวไปให้เจ้าของดู ส่งทีนะห่อแบบ ระเบิดลงก็ไม่เป็นไรฮะพวกครอบบ้าเนี่ยเอาระเบิดมาลงก็ไม่เป็นไร เรียกบอกพวกครอบบ้าว่าเจ้านี่คือใคร นี่ก็คือ ดุกนั่นเองดุกฮัสซาดใช่ นะครับก็คือ จากลายของ G.I. Joe นะครับ G.I. Joe Classify Series ซึ่งพี่เคยรีวิวไว้ตัวหนึ่งก็คือ Snake Eye ใช่ไหมตัวนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้งงไหมล่ะ อันนี้เป็นแพ็คเดี่ยว แต่พี่รีวิวเป็นกล่อง Exclusive นะครับ ซึ่งลายนี้ก็จะมีตัวนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งเป็นกล่องเดี่ยวนะ ไว้ค่อยหา ก็มีความคิดว่าจะหาให้ครบแหละ แต่เบื้องต้นเนี่ยจะเอาตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้าตัวร้ายตัวนี้นะ นี่ครับ แล้วก็เจ้านี้สั่งไปแล้วกำลังจะส่งมา แต่เป็นตัวพิเศษนะ Cobra Commander Baroness อะไรต่ออะไร ละครหลักๆ แต่ว่าดูแล้ว Snake Eye เด่นกว่าดุก <laughs> นะ สคาเลตนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวละครเขานะ ก็คงจะเอาตัวหลักๆไว้ก่อนนะฮะ ครับก็ดุกกันแน่นอนฮะ ดุกต้องเอาไว้ก่อนสำหรับพี่นะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใช่ นะสำหรับพี่ต้องเอาไว้ก่อนสำหรับดุก นะครับก็เคยเก็บของเล่นที่เป็นลายพวก 3.75 นิ้วมาก่อนสมัยก่อน แต่ว่าสูญหายไปหมดแล้วครับสำหรับ G.I. Joe โอ้มีเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าก็มี ไม่สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นดุกนะโหหล่อ หน้าเหมือนกับดอฟลุนเกรนนะครับ คน เป็นพระเอกรุ่นเก่าที่เล่นเรื่องฮีแมนนะฮะหน้าคล้ายๆนะ แต่ไม่เราแบบหน้ามาหรอกหน้าคล้ายๆนะมีแผลเป็นด้วยล่ะ แผลเป็นที่หางคิ้วขวาครับ นะดูหล่อทีเดียวนะครับรีวิวแน่นอนรอชม แต่คงไม่ใช่คืนนี้นะเพราะคืนนี้ ยังไม่รีวิว <laughs> ขี้เกียจ โอเคนะฮะ มี backpack ปืนเท่ๆนะ แม่งสวยไปสวย นะได้มาแค่ราคา 950 นะครับใหม่อีก นะแล้วก็อันนี้เป็นการบอกว่ามันขายในไทย นะครับไม่รู้ว่าขายห้างยังใครเห็น วันนี้พี่จะไปห้างก็ไม่ได้ไปไปพรุ่งนี้แล้วกัน นะฮะน่าจะลงขายที่ห้างบ้านเราด้วย นะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย บริษัท Hasbro อ๋อใช่ไหม ของ Hasbro ประเทศไทยจำกัด Hasbro นำเข้านะ Hasbro ไทย นะครับซึ่งน่าจะลงห้างแหละแต่ตอนนี้พี่ไม่ทราบว่าลงหรือยัง นะครับมีราคาติดไหม ราคา ตัวเล็กมากเลยพี่ไม่ได้ใส่แว่นด้วยมีราคาไหม นะครับประมาณนี้ของ Hasbro นะแต่ว่าพี่ ไม่ชอบเลยว่ะที่มันแปะสติ๊กเกอร์แบบเนี้ยมาคือแบบ มันปิดแบบสวยๆตรงนี้ไปนั้นจะเป็นยานเป็นรถถังเป็นอะไรรถหุ้มเกราะอะไรเนี่ย แต่ก็ดีนะมันน่าจะปิดลงมาข้างล่างว่ะข้างล่างมันกลัวปิดอันนี้ไง มันก็ปิดไปนะก็เห็นด้านบน โอเคอยู่นะ แกะก็ได้นะลอกเอามันจะมีรอยป่ะ นะครับก็ทำให้กล่องเสียความงามไปนิดนึงทำไมไม่แปะข้างล่างวะ เนาะแปะข้างล่างก็ได้นี่หว่าเนาะ นะครับไอเปอร์ว่าไงเปอร์ แวะมาดูแวะมาดู สักแป๊บโอเคเปอร์ เฮ้ยวันนี้มีสาวกอุลตร้าแมนมาเยอะเว้ย เนี่ยนะครับ G.I. Joe ตอนเนี้ย บอกข่าวแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เก็บหรืออยากจะรู้จักก็ได้เด็กๆนะที่รู้จัก G.I. Joe ตอนนี้ช่อง Official ของ Hasbro นะฮะก็มี เอาเรื่องของ G.I. Joe ยุค 70 หรือเปล่าวะ ยุคแรกๆอ่ะที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันมาลงฉายอยู่ในช่อง Hasbro นะพิมพ์ไปได้ว่า G.I. Joe การ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะขึ้นนะฮะ ก็ไปดูกันละกันเพลินๆ นะดูเพลินๆนะภาพสวยนะลงสวยเลยอ่ะ แต่เป็นการ์ตูนเก่าๆนะฮะ เคยดูมั้งเปล่า Hasbro เอ้ยไม่ใช่ Hasbro G.I. Joe สักภาคกันต้องเคยดูแหละ นะ หน้าใหม่ เยอะ <laughs> หน้าใหม่อะโอเคเจ้าหน้าเก่าแหมเจ้าหน้าเก่า โอเคนะฮะ G.I. Joe การ์ตูนนะไปดูแล้วกันในช่อง Hasbro Official ของ Hasbro นะมีฉายให้ดูนะ สำหรับ G.I. Joe ไปดูกันว่า ความเป็นมาของตัวละครเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันเป็นแบบตัวเก่าๆดูชุดแบบเหมือนกับ เก่าๆผสมใหม่ๆโดยเฉพาะรองเท้าบูทเลยเนี่ยดูแบบผสมผสมนะการดีไซน์ก็สวยดี แบบคลาสสิกด้วยนะฮะชอบไหมพี่ชอบนะ จริงๆนะฮะ นะครับถือว่าเป็นของขวัญรับวันหยุดยาว นะซึ่งพี่ไม่ได้สั่งเป็นยกเวฟไปนะฮะพี่ก็คงเจาะเอาทีละตัวแหละ นะครับซึ่งตัวต่อไปที่สั่ง ซื้อจองไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้โอนเงินก็คือตัวไหนทายซิ หรือเจ้านี่นะ ครับ ชื่ออะไรวะสึกลืมเฉยเลย <laughs> นะครับเจ้าตัวร้ายตัวนี้นะ ดูดิลืมเฉยเลย ลืมได้ยังไงวะ เดสโต ใช่ไหม มันชื่อเดสโตใช่ไหมเดสโตตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ที่ตัวคอบบ้าคอมมานเดอร์ที่เป็นตัวพิเศษนะครับก็คงทยอยมานะครับแล้วก็คงจัดไปเรื่อยๆนะตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นคงไม่ได้แบบทุ่มซื้อกระหน่ำอะไรเงี้ยนะครับค่อยๆเก็บไปทีละตัวทีละตัวแล้วกัน นะครับ ครบไม่ครบก็ไม่ได้รีบร้อนเก็บไปเรื่อยๆแต่พี่อยากให้มีลายนี้แล้วดูแล้วมันน่าจะยาวนะมี บารอนเนสที่ออกมากับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะแต่น่าจะเป็นตัวพิเศษขายเฉพาะอะไรมันเยอะแยะมากมาย นะครับก็เก็บสักเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าSnake Eye คงต้องเอาอีกตัวหนึ่งว่ะ นะครับเพราะราคามันก็ไม่แพงมากนะครับ โอเคนะค่อยๆจัดไปแล้วกันเราชมรีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับดุ๊กนะแต่ไม่ใช่คืนนี้นะจ๊ะ นะครับคืนนี้ขอมาส่องฟินๆเฉยๆก่อนนะ เพราะว่าไม่แน่อาจจะเอาตัว Snake Eye มาดูหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน นะครับหนึ่งคนหนึ่งไลค์นะฮะก็ไม่ขอยาวๆนะคลิปนี้เอาหน่อยเดียว นะครับก็ ไอ้เปอร์ก่อนไปไลค์ด้วยดิเฮ้ยไลค์ด้วยไลค์ด้วยเดี๋ยวไม่คุยเรื่องอุลตร้าแมนนะ <laughs> โอเคนะครับคงไม่มีใครละหนึ่งคนหนึ่งไลค์นะไลค์เพิ่มด้วยดิเปอร์ ไปแล้วครับ ก็สุขสันต์กับวันหยุดยาวนะครับเด็กๆนี่หยุดกันยาวมากกว่าพี่อีกนะเนี่ย น้องนะบอกว่าหยุดตั้งกี่วันวะ หยุด5 วันนะ หยุด5 วันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ ไลค์แล้วครับขอบคุณครับ2ไลค์แล้วเปิดโอเค ไว้เดี๋ยวได้อุลตร้าแมนจะมารีวิวนะครับเปิดเป็นสาวกอุลตร้าแมนสัตว์ประหลาดนะฮะ ได้หยุด ยาวเหมือนกันได้หยุดยาวมากกลุ่ม2ก็มีคุณครูมาปรึกษาพี่คุณครูแถวแถวพี่นะเขาบอกว่าเขาจะเปิดเต็มรูปแบบ พี่บอกว่าดูสถานการณ์ไปก่อนตอนนี้ผมตอบเลยไม่ได้ ต้องดูเป็นรายวันเขาบอกเขาจะเปิดแบบเต็มรูปแบบเลยไม่แบ่งกลุ่มละ น่าจะประมาณวันที่5ที่เขาจะดูกันอีกทีนะอีกหลายวันอยู่ ในช่วงนี้ก็คงใช้แบ่งกลุ่มหยุดกันไปก่อนนะฮะกลุ่มหนึ่งได้ไปเรียน จันทร์พุธศุกร์ตอนนี้ก็แบ่งอย่างนี้ไปก่อนแต่ว่าน่าจะหลังจาก วันที่5เขาจะพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าจะเปิดเต็มรูปแบบหรือเปล่าก็ดูสถานการณ์ด้วยคือพี่ไม่สามารถจะให้คำตอบได้ว่า จะเปิดเต็มรูปแบบได้ไหมในวันที่5ก็ต้องดูสถานการณ์กันเป็นรายวันไปนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น นะครับต้องพิจารณากันเป็นวันๆไปนะครับก็เขาก็พยายามทำกันเต็มที่นะ ไม่ว่าเป็นครูหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็พยายามกันเต็มที่ว่าจะเอาแบบไหนดี ของผมนี่ คอมโบ <laughs> คอมโบยาวก็แล้วแต่นะคือแต่ละพื้นที่เลยผู้บริหารสถานศึกษาผู้อำนวยการก็มีแนวคิดเป็นของตัวเองนะแต่ละพื้นที่การระบาดของโรคมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเอาเป็นมาตรการเดียวกันหมดทั้งประเทศทุกพื้นที่เป็นไปไม่ได้ นะครับบางพื้นที่ยังระบาดหนักอยู่ก็ต้องเอาตามนั้นนะครับแต่พื้นที่ที่พี่รับผิดชอบอยู่ มันค่อนข้างเบาบางนะครับแถวจังหวัดนนทบุรีด้วยไม่ค่อยมีสถานการณ์อะไรก็คงจะเปิดได้ปกติเร็วๆนี้ฮะ แล้วที่อื่นก็คงเหมือนกันนะคงจะเปิดได้ปกติเร็วๆนี้แหละก็ขอเป็นกำลังใจให้ นะสู้ๆครับ สู้ๆนะเด็กๆหยุดยาวไปยาวไปโอเค แต่ว่ามีน่ารักนะน้องคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้เขามาคอมเมนต์เขาบอกว่า ถึงจะไม่ได้หยุดปิดเทอมเลยเขาก็ไม่เป็นไรนะแปลว่าเขาใจแม่งสุดยอดนะ ไม่เป็นไรไม่เปิดไม่ปิดเลยก็ได้โอเคนะ เขาก็รู้สภาพไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะ ขอให้ได้หยุดเทอมแล้วกันถึงจะหยุดน้อยลงหน่อยก็ขอได้หยุดเนาะ ตอนนั้นนะครับไปแล้ว รอชมคลิปนะคงจะภายในช่วงวันหยุดยาวนี่แหละนะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye พรุ่งนี้อาจจะมีคลิปไปเที่ยวห้างหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ คงไม่ใช่สตรีมสดคงจะเป็นคลิป นะครับ